สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BK Auto Garage ช่องที่นำทุกคนไปพบกับโลกของยานยนต์อนาคต นวัตกรรมใหม่และเทคโนโลยีล้ำสมัยจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับยานยนต์อนาคตปี 2026 ที่ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการเดินทาง ความสะดวกสบายและประสิทธิภาพให้เหนือกว่าเดิมอย่างสิ้นเชิง ยานยนต์รุ่นนี้ถูกพัฒนาเพื่อรองรับการใช้ชีวิตยุคใหม่ที่ต้องการความรวดเร็ว ความปลอดภัยและดีไซน์ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครพร้อมทั้งรวมเอาเทคโนโลยีล้ำหน้าไว้ครบถ้วน ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในยานยนต์ที่ถูกจับตามองมากที่สุดของปีนี้ ในด้านการออกแบบภายนอกยานยนต์ปี 2026 รุ่นนี้มีเส้นสายที่คมชัดและโค้งมนอย่างลงตัว ใช้หลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงเพื่อให้ตัวรถมีแรงต้านอากาศต่ำที่สุด ช่วยเพิ่มความเร็วและการประหยัดพลังงาน ตัวถังผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่ทนทานสูงทำให้ควบคุมได้ดีในทุกสภาพถนนและทุกความเร็ว ไฟหน้าแบบ LED Matrix อัจฉริยะสามารถปรับแสงตามความเข้มของสภาพแวดล้อม และป้องกันการแยงตาคนขับคันอื่น ส่วนด้านท้ายดีไซน์แบบเส้นแสงต่อเนื่องเพิ่มความสปอร์ตและโดดเด่นเมื่อวิ่งในตอนกลางคืน ด้านสมรรถนะยานยนต์รุ่นนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อนยุคใหม่ที่เน้นพลังงานสะอาดและแรงบิดสูงตั้งแต่รอบต้น มอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงผสานเข้ากับระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะทำให้ยานยนต์สามารถออกตัวได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง มีอัตราเร่งที่ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ในขณะเร่งแซง แบตเตอรี่รุ่นใหม่ให้ระยะทางการขับขี่ที่ยาวขึ้นกว่าเดิม พร้อมระบบชาร์จเร็วที่สามารถเพิ่มพลังงานจำนวนมากในเวลาเพียงไม่กี่นาที ช่วยให้ใช้งานระยะไกลได้สะดวกยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนและการควบคุมมีการอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีใหม่ทำให้รถสามารถปรับความนุ่มนวลและความแข็งของช่วงล่างตามลักษณะถนนแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบแปรผันเพิ่มการยึดเกาะถนนและลดการลื่นไถลเมื่อขับบนถนนเปียกหรือพื้นผิวไม่เรียบ ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบเพื่อความสบายสูงสุดและความล้ำสมัยแบบเต็มรูปแบบ คอนโซลกลางเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบสั่งงานด้วยเสียง ระบบนำทางและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนอย่างครบถ้วน เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์และใช้วัสดุพรีเมียมที่ให้ความรู้สึกหรูหราแต่กระชับตัว ระบบปรับอากาศแบบโซนคู่สามารถแยกการควบคุมอุณหภูมิของผู้ขับและผู้โดยสารได้อย่างละเอียด นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient light ปรับสีได้หลายแบบเพื่อเพิ่มบรรยากาศขณะขับขี่ในยามค่ำคืน ด้านความปลอดภัยยานยนต์รุ่นนี้ติดตั้งระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงหลายรูปแบบ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยรักษาเลน และระบบตรวจจับวัตถุรอบคันด้วยกล้องความละเอียดสูง 360 องศาช่วยให้ผู้ขับสามารถมองเห็นทุกมุมรอบตัวรถอย่างชัดเจน รวมถึงระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่เพิ่มความสะดวกสบายในพื้นที่แคบ ส่วนด้านเทคโนโลยีอัจฉริยะรถรุ่นนี้มาพร้อมระบบ AI ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้เพื่อปรับการทำงานต่างๆ ให้เหมาะสม เช่นการปรับแรงบิดการบริหารพลังงาน และระบบความปลอดภัยทำให้ยานยนต์สามารถตอบสนองอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากขึ้น ระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์ช่วยให้รถคันนี้ได้รับฟีเจอร์ใหม่ๆ ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ ยานยนต์ปี 2026 รุ่นนี้ยังให้ความสำคัญกับความเงียบภายในห้องโดยสาร โดยใช้ฉนวนพิเศษลดเสียงลมและเสียงจากพื้นถนน รวมถึงระบบ Active Noise Cancellation ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารได้รับประสบการณ์เดินทางที่ผ่อนคลายไร้สิ่งรบกวน ท้ายที่สุดยานยนต์อนาคตปี 2026 คันนี้ถือเป็นการรวมความล้ำสมัย การออกแบบที่โดดเด่นสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้าไว้ด้วยกัน เหมาะกับคนยุคใหม่ที่มองหายานพาหนะที่ตอบโจทย์ความเร็ว ความปลอดภัยและความสะดวกสบายอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหานวัตกรรมแห่งอนาคต นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ให้ประสบการณ์เหนือระดับอย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BK Auto Garage เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ